สวัสดีครับพี่น้อง แม่นหยัง โอ้ย อีหยาม ขายขำอีหลีว่ะ พระเอกกาฟิวครับ สวัสดีครับผม จะไปไสครับ
ไปรำถวายครับ
รำถวายบ่ครับผม
แม่นครับ
รอแล้ว พระเอกกาฟิวเป็นบ่าวสูงเจินเทิน
บริ
กำลังจะไปรำถวายกันนะคะวันนี้
บริษัทเทวรีไทยจำกัด สื่อสปอร์ตโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกประเภท 150 แจกของร่วมงานหมอลำสูตรใหม่หอมน้ำผึ้ง โอเด็กก็สิ้น 10 บาท ผลิตภัณฑ์บอสแคร์
เอ๊ะ มันใส่ลากขี้ดินให้ใจเอ๊ะ
เส้นผมให้บอสแคร์ดูแล
นะคะ ทีมพระเอกนางเอกของเรา
ของบอสแคร์นะครับผม ติดต่อที่
ป๊าด เจ้าภาพสิบ่จ้างต่อติสู อีรัดไปรำถวาย
เรานะครับ
ป๊าด กูย้านเจ้าภาพจ้างต่ออยู่เด้อ
นอนวัดก็เลยทัน
บ่ โอ้ย
ยาสระผม ครีมนวดนะครับ หลายๆ นะครับ ผลิตภัณฑ์พี่น้อง
พุ่นน่ะ โอ้ย สาวแม่โก้ก็สวยแล้วพุ่นนี่ โอ้ย สุดคูเนาะ รอบก่อนสุดม่วง รอบนี้สุด
กิจกรรมที่ข้างมิสรของเราค่ำคืนนี้ครับ ผมไปทางใจด้วย น้องกระดิ่งสีกันครับ ก็ต้อนรับพี่น้อง
เบื้องหน้าเนี่ย หน้าเต็มเลยมื้อนี้
เต็มมาก ไปแล้วนะคะ รำถวาย
เต็มมาก ติดขนตาด้วย
อุ้ย อารุณี
มื้อนี้จะใส่ขนตาร้องเพลง
ศิลปิน โอ้ย ว่าโถ่ ไปแล้วค่ะ กำลังเดินทางไปรำถวายครับพี่น้องค่ะ ที่พระเอกนางเอกนะคะ